โอ้ย โอเค
โอเคอะไร
ยังไม่ทันเลย
พี่แขบอกว่ากลับไปเลี้ยงหมูกระทะเลยทุกคนบอกว่าอ๋อแข
ดีใจจัง
ขอบคุณนะคะเชียร์อีกนะ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ น่ารักจัง พี่แขยิ้มแล้ว พี่หวาน หนึ่งสองสาม อุ้ยพี่แขปิดกล้องทำไมอ่ะ
เจ๊แขแขก็ว่าแคปไง
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับไว้เดี๋ยวโทรไปหาครับเดี๋ยว ครับ ได้ค่ะมาเลยค่ะเพราะว่าอยู่ฟิลิปปินส์นานมาก